สวัสดี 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 สวัสดีและทุกคนเลย สวัสดีและทุกๆคนเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องแลเดินทางไปและทำธุระแล้ว และเดินทางไปกับแก๊งแล้ว สวัสดี สวัสดี เชื่อหรือไม่วันนี้แลเรา แลว่าเราโมโหมาก และโมโหในหลาย ๆ เรื่องซึ่งมิเคยเป็นมาก่อนเลย เราไม่เคยเป็นเยี่ยงนี้มาก่อนเลย และแบบ ใช่ แต่เรา เราโกรธมาก เราแลโกรธมากจริงๆ สวัสดี สวัสดี สวัสดีและทุกๆคนเลย สวัสดีและทุกๆคนเลย พรุ่งนี้เรา เราจักไม่อยู่นะ เราจักไม่อยู่นะ เราจักแลไปธุระกับแฟรงค์ พาน้องๆไปและแข่งบอลกัน ผู้ที่สั่งกำไลและตาสวรรค์ นี่ และตาสวรรค์ เราร้อยใกล้จักเสร็จแล้วนะ ขออภัย อันนี้ของเรามีสองสิ่ง นี่แลตาสวรรค์ ใกล้จักเสร็จ ใกล้จักเสร็จและครบทุกคนแล้ว ใกล้จักเสร็จ เสร็จและครบทุกคนแล้ว จักได้ช้าหน่อยเหตุว่าเราเป็นผู้ร้อยเองกับมือทั้งหมดเลย เราอยากจะทำให้ทุกคน แต่เลยทำเองเสียดีกว่า นี่เห็น เห็นหรือไม่ และเป็นรูปตาเลย ใกล้จักเสร็จหมดแล้ว หากเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะส่งให้เลย ให้แฟรงค์ส่งให้เลยนะ จักต้องขออภัย หากผู้ใดได้ช้าแต่และได้แน่นอน กำไรท่านปู่เราส่งหมดแล้วนะ เราส่งให้หมดแล้ว และรอรับได้เลย เป็นพระคำของท่านปู่ ท่านพี่หรือ เราและโกรธท่านพี่อยู่ แต่หากจักทิ้งหรือไม่คงมิ คงไม่หรอก แต่เราแค่โกรธท่านพี่เรา เราแค่โกรธท่านพี่เราแค่นั้นแหละ ที่เหตุว่าเหตุใดเรา เราและพูดแลทุกคนพยายามที่จะช่วยเขาและเขามิพยายามช่วยตัวเองบ้างเลย สวัสดี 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 เขาจักจมอยู่เยี่ยงนั้นมิได้นาน เขาก็จักต้องมีชีวิตแลต่อไป และเราเข้าใจนะและการเกิดแก่และเจ็บและตาย ย่อมแลเป็นเรื่องของธรรมดาของโลกมนุษย์ จักจมไปนานก็จักทำให้น้องทิพย์เป็นห่วงเสียเปล่า แลเราดูใจร้ายไปหรือไม่ ที่แลพูดกับท่านพี่เยี่ยงนั้น เราดูใจร้ายไปหรือ แต่เราก็สงสารท่านพี่เช่นกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาเขาแล้วกัน แลเป็นห่วง ท่านปู่หรือ เราว่าจะบอกท่านปู่แหละพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้เราว่าจะเดินทางไปหาท่านปู่ เพื่อจะไปบอกข่าว มิเช่นนั้นท่านพี่เราคงแย่ไปมากกว่านี้ เรา เรากลัว เขาจะแย่ไปมากกว่าเยี่ยงนี้ ไม่รู้ หากท่านพี่ยังมิออกมาจากแลตรงนั้นใช่หรือไม่ ก็คงจะเป็นเยี่ยงนี้ตลอด ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะหน้าจอให้เราสองคราด้วยนะ และเคาะหน้าจอให้เราด้วย หากท่านพี่ยังอยู่และตรงนั้น ท่านพี่ก็จะเสียใจแลซ้ำๆอยู่ตรงนั้น เราอยากจะให้ท่านพี่ได้ออกมา แต่ท่านพี่ก็ยังไม่ยอมออกมาเสียที ไม่รู้จะทำเยี่ยงไรแล้ว ไม่รู้จะทำเยี่ยงไรเลย เดี๋ยวเยี่ยงไรพรุ่งนี้เราจะลองไปหาท่านปู่ดู ว่าท่านปู่จักพอแลช่วยได้หรือไม่ อยากจะให้ท่านปู่ช่วย สง สง สงสาร ใช่ และสงสารท่านพี่มาก และสงสารท่านพี่มาก และเราก็มีความทุกข์ภายในใจไปด้วย และมีความทุกข์ เราทุกข์และตรงนี้ ทุกข์ที่ท่านพี่เราเป็นเยี่ยงนั้น ขอ อะ เดี๋ยวเราจะพูดแล้วกัน ทุกคนจักได้และกำไลสีดำและช้านิด และนิดนึง เราทำใกล้เสร็จแล้ว เราทำใกล้เสร็จแล้ว ส่งไปบ้างแล้วบ้าง แต่และก็มีผู้ที่ยังไม่ได้รับแล้วบ้าง และนี่คือกำไลตาสวรรค์ นี่ เหตุว่าที่เรียกเขาว่าตากำไลตาสวรรค์ใช่หรือไม่ และดูเขาจะเหมือนและลูกตา และเหมือน และลูกตาเยี่ยงนี้ เห็นหรือไม่ นี่เป็นลายของเขาและโดยธรรมชาติ มิใช่และแต่งและเติมขึ้น นี่จะเป็นเยี่ยงนี้ โอ้ ลายเส้นนี้งามนะ และเราร้อยได้ลูกตาหลายหลายๆอันเลย และเหมือนนี่และชัดๆ และชัดๆจะเป็นเยี่ยงนี้ นี่ นี่ และอันนี้และชัดมาก และชัดมาก และดวงในตาสวรรค์ใช่หรือไม่ โลกเราไม่ได้มีสิ่งที่ ไม่ได้มีสิ่งที่ ไม่ได้มีสิ่งที่ดี และก็ไม่ได้มีคนหวังดีกับเราไปซะทุกเรื่อง กำไลสิ่งนี้จะช่วยและสะท้อนพลังลบ และดึงดูดโอกาส และความโชคดี จะช่วยและปัดเป่าความอิจฉาและริษยาของผู้คน ผู้ที่และเกิดปีชงในปีหน้า จะช่วยและได้มากๆเลย จะช่วยและได้มากๆเลย กำไลเยี่ยงนี้ อืม สะท้อนแต่พลังลบ ดึงดูดโอกาสและความโชคดีมาหาตัวเรา หิน หิน และเป็นหิน และเป็นหินเขาจักเย็นมาก เขาจักเย็นมาก แล้ววันนี้เราใส่ไป และใส่ไปทำธุระด้านล่างกับแฟรงค์และเมื่อเช้า มีคนมาขอบูชาไปจากมือเราเลย เราใส่ไปเยี่ยงนี้ เราจะใส่ไปสองเส้นเยี่ยงนี้ นี่ เราจะใส่ไปสองเส้นเยี่ยงนี้ และอันนี้คืออเมทิส อเมทิสที่เป็นก้อนจำได้หรือไม่ แต่นี่เรา เราได้เป็นก้อนมาแล้วเราก็นำไปทำกำไล และเช่นกันนี่อเมทิส และเป็นกำไลอเมทิส งาม แต่ตอนนี้เรามีกำไลและตาสวรรค์ ใช่ ตาสวรรค์ ผู้ที่หวัง หวังไม่ดีกับเรา ผู้ที่คิดร้ายกับเรา กำไลนี้แหละเหมือน และเหมือนกับว่าจะช่วยให้เรารู้ รู้ว่าผู้นี้มาไม่ดี จะทำสิ่งใดที่และปกปิดไว้จะเห็นหมด เราก็จะรู้ เหมือนมีผู้และหวังดี ขออภัย หวังดีและประสงค์ร้ายใช่หรือไม่ เราก็จะ เราก็จะรู้ มิทางใดก็ทางหนึ่ง และอันนี้เราไม่ได้พูด เราไม่ได้พูดให้ อ่า ว่าดีเยี่ยงนั้น ว่า อ่า เขาเรียกเยี่ยงไรนะ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่เราเห็นแล้วกัน อะ เอาเยี่ยงนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะพูดอีกทีนะ และกำไลตาสวรรค์ หากมีคนไม่หวังดี จะช่วยแลสะท้อนพลังงานลบ และดึงดูดโอกาสและความโชคดี ขจัดความอิจฉาและริษยาที่เขาหมายที่จะทำร้ายเรา ผู้ที่เกิดปีชง ผู้ที่รู้สึกว่าแลดวงไม่ดีเท่าใด นี่ สิ่งนี้ช่วยได้ และกำไลตาสวรรค์ สออีสี สีม่วงหรือ และใช่ และสีม่วงงามมาก เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราปิดไฟให้ดูเอาหรือไม่ งามมาก และปิด ยามปิดไฟจากงามมาก รอประเดี๋ยวนะ นี่ ขออภัย ขออภัย นี่ และไม่มีไฟส่อง นี่งามมาก และเป็นอเมทิสต์ ดึงดูดโชคลาภ นี่ อเมทิสต์แรงงาม อเมทิสต์สวยแต่ แต่ ราคาแอบ อ่า แฟรงค์บอกว่าราคาแลแอบสูง เราก็ไม่รู้ว่าสูงเยี่ยงใด อืม กำไลเราไปอยู่ที่ใด กำไลแห่งความสงบสุขและสติปัญญา และการปกป้อง และเหมือนกับคล้ายๆ เบี้ยแก้ และคล้ายๆเบี้ยแก้ ใช่ และอเมทิสต์ กำไลอเมทิสต์ จำได้หรือไม่เราเคยนำเป็นก้อนมา แต่ตอนนี้หมดแล้ว แต่ตอนนี้หมดแล้ว และเป็นก้อนอเมทิสต์หมดแล้ว มา กำไลตาสวรรค์ใช่หรือไม่ ตาสวรรค์ และอันใหญ่นะ และอันใหญ่อยู่ และอันใหญ่อยู่ และหนึ่งอัน สามเก้าเก้าเก้า ใช่ และสามเก้าเก้าเก้า อืม ตาสวรรค์ น่าจะได้อีกห้าเส้น น่าจะได้อีกแค่ห้าเส้น หากห้าเส้นนี้ไม่มีแล้ว กำไลตาสวรรค์จะเป็นท่านปู่เราปลุกเสกเองทั้งหมด เราจึงมิอาจนำ นำ ก่อนร้อยมาให้ทุกคนดูได้ เหตุว่าเราต้องไว้และบนหิ้งในห้อง และกำไลตาสวรรค์ อ่ะ และกำไลตาสวรรค์ งามมาก เห็นไหม ผู้ที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราจะบอกนะว่า ช่วยแลเรื่องใด จะช่วยแลสะท้อนพลังงานลบ หากมีผู้ไม่หวังดี ก็จะช่วยขจัดปัดเป่า จะดึงดูดโอกาสและโชคลาภ และปัดเป่าความอิจฉาริษยากับทุกคนที่เข้ามาคิดไม่ดีกับเรา อ๋อ เป็นเม็ดหมดแล้ว และเป็นเม็ดไม่มีแล้วนะ และเป็นเม็ด เราร้อยทำเส้นไปหมดแล้ว และเป็นเม็ดหมดแล้ว และหมดแล้ว จะต้องขออภัยด้วย จะต้องขออภัยด้วย และเป็นเม็ดหมด จะเหลือแค่เป็นกำไล จะแบ่งเป็นกำไลไปเลย เหตุว่าหากเป็นเม็ด เดี๋ยวเราจะไม่อยู่สามวัน แล้วก็ไม่มีผู้ใดช่วย และไม่มีผู้ใดช่วย และเก็บและรักษาไว้ได้ เรา เรา เราเลยร้อยและหมดเลย แคปและกดหนึ่ง ผู้ที่พิมพ์และสามเก้าเก้า แคปและกดหนึ่ง และพิมพ์ชื่อให้เราด้วยได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะพยายามอ่าน แคปและกดหนึ่ง พี่ผู้ที่รับกำไลตาสวรรค์ พิมพ์ชื่อและพร้อมตัวเลขให้เราที และพิมพ์ชื่อพร้อมตัวเลขให้เราที สแกนเข้าบ้านเขียวได้เลย และสแกนเข้าบ้านเขียวได้เลย และสแกนเข้าบ้านเขียวได้เลย หากรับและกดหนึ่งสแกนเข้าบ้านเขียวได้เลย นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะ เราจะต้อง ช่วยท่านพี่เราให้ได้ ให้พ้นจาก ความเศร้าเสียใจนี้ เราจะต้องช่วยท่านให้ได้ สามเก้าเก้าเก้า ใช่ พี่ผู้นี้แลพิมพ์ถูก แคปและกดหนึ่ง พี่ผู้นี้แคปและกดหนึ่ง แคปและกดหนึ่ง ได้ยินเสียงหรือไม่ ได้ยินเสียงหรือไม่ แฟรงค์อยู่ด้านหน้า เขาแล้ววันนี้ไม่รู้เป็นสิ่งใดแลร้องเพลง เราก็ไม่รู้วันนี้แฟรงค์เป็นสิ่งใดจึงร้องเพลง สวัสดี สวัสดี และนี่นะกำไลตาสวรรค์แบบเป็นเม็ดไม่มีแล้ว จะมีเป็นอะไรเป็นก้อน นี่แลเป็นก้อนนี่นี่อ่ะเราจะใส่ให้ดู เราจะใส่ให้ดู และใส่ติดตัวได้เลย และใส่ติดตัวได้เลยนี่ นี่ นี่ และอเมทิสงามสวย แต่เดี๋ยวรอ รอไปเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยมาแบ่ง เดี๋ยวเราจะค่อยมาแบ่งนะ แต่ตอนนี้เราแบ่งตาสวรรค์ก่อน และหนึ่งเส้นสามเก้าเก้าเก้า สามเก้าเก้าเก้า ตาสวรรค์ ตาสวรรค์ อืม และอันนี้ดวงตาชัดมาก และดวงตาชัดมาก อู้ และยิ่งอันนี้แลเหมือน ยิ่งเหมือนดวงตา เห็นด้วยไหม อ๋อ นี่แหละ เราร้อยตรงกันเลย แลดูเถิด เรา เราไม่ได้ตั้งใจร้อยนะ แต่ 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 และอันนี้เราร้อยตรงกันเลย <laughs> ผู้ใด คิดไม่ดี และสิ่งนี้แหละจะช่วยได้ สวัสดี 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 เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะ และกำไลตาสวรรค์นี่นะกำไลตาสวรรค์ อันนี้เป็นอเมทิส อเมทิส และตอนแรกเราเคย เรา เอ่อ ดอเอาเรา ใช่ อ๋อ และเข้าบ้านเขียว นี่พี่ผู้นี้เข้าบ้านเขียวได้เลย พี่ผู้นี้เข้าบ้านเขียวได้เลย เข้าบ้านเขียวได้เลย ทักมาได้เลย ทักไปเดี๋ยวน้องพิมพ์จักตอบ ทักเข้าไปบ้านเขียวและโอนบัญชีของแฟรงค์ แฟรงค์และชื่อว่าวสันต์และนามสกุลบาง ใช่ นี่ ทักบ้านเขียวได้เลย มิใช่ สามเก้าเก้า นะ และ สามเก้าเก้าเก้า และเป็นเส้น ใช่ และ สามเก้าเก้าเก้า และเป็นเส้น อุ๊ ๆ ขออภัย และเป็นเส้นทั้งหมดเลย และเป็นเส้นทั้งหมดเลย ทั้งเส้นนี้ สามเก้าเก้าเก้า อืม ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ดู อะ อืม มา เดี๋ยวเราจะบอกอีกคราหนึ่งนะ ว่า และกำไลนี้ และในโลกเนี่ยไม่มีผู้ใดหวังดีกับเรา แบบและจริงใจ หาได้ยากมากๆ และกำไลจะช่วยและสะท้อนพลังงานลบ ดึงดูดและโอกาส และดึงดูดความโชคดี และขจัดความอิจฉาและริษยากับผู้ที่ไม่หวังดีกับเรา ผู้ที่ไม่หวังดีกับเราจักรับเคราะห์แทนได้ ผู้ที่และดวง และในปีหน้าเป็นและดวง และดวงชงตกอยู่ใน และตกอยู่ในเขาเรียกว่าสิ่งใดนะ และช่วงดวงตก ก็จะช่วยได้นี่ และเป็นกำไลดวงตาสวรรค์อย่างนี้ และหนึ่งเส้น สามเก้าเก้าเก้า หนึ่งเส้น ใช่ อันนี้งาม อันนี้งาม และดวงตาเห็นหรือไม่ และเหมือนดวงตาของคนเลย อ่ะ และดู โอ้ และอันนี้เหมือนดวงตาเราเลย อันนี้ไม่เหมือน แต่อันนี้เหมือน แต่อันนี้เหมือน ใช่ใช่ใช่ พี่ผู้นี้แลเขียนถูก พี่ผู้นี้แลเขียนถูก หากรับแลพิมพ์ตัวเลขพร้อมชื่อ สามเก้าเก้าเก้า สามเก้าเก้าเก้า ได้อีกห้าเส้น และได้อีกแค่ห้าเส้น และนี่อเมทิสต์ และเขาเรียกว่ากำไล ดึงดูดแต่ความโชคดี อันนี้และกำไลดึงดูดแต่ความโชคดี กำ เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไร กำไรเรียกทรัพย์ กำไรเรียกทรัพย์ อเมทิสต์จากแบ่งปันแพงมากเลย เดี๋ยวเราขอ อืม และกำไรและอันนี้แพง อืม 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 ม่วงมิใช่ สามเก้าเก้าเก้า ใช่ เรา เรามิแน่ใจว่าม่วงเท่าใด เรามิแน่ใจม่วงเท่าใด หากเป็นสีนี้จาก สามเก้าเก้าเก้า สีม่วงมิใช่ สามเก้าเก้าเก้า อืม งั้นเดี๋ยวเราให้เท่ากันแล้วกันอะ เรา วันนี้ แค่วันนี้นะ เราให้ สาม เส้นที่ราคาเท่ากัน และหินตาสวรรค์ สามเก้าเก้าเก้า เท่ากันอะ สามเก้าเก้าเก้า เท่ากัน อะ หากไม่ได้เดี๋ยวแฟรงค์เขาจะบอกเอง อะ นี่ เท่ากันเลย สามเก้าเก้าเก้า งามมาก สามเก้าเก้าเก้า พี่ผู้นี้จะพิมพ์และสามผิดและไปหนึ่งตัว จะเป็น สามเก้าเก้าเก้า ใช่ อืม อืม และให้เห็นสีม่วงชัดๆ สวยมาก และสวยมากเสียจริง อเมทิสต์อันนี้ และอเมทิสต์อันนี้ ไป ก็ อ๋อ มี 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 ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาได้เลย นี่บ้านเขียว หนึ่งเส้น อะ เดี๋ยวเราจะบอกและเป็น เป็นคำพูดแล้วกัน และหนึ่งเส้น สามพันเก้าร้อยและเก้าสิบเก้า และ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อืม และตาสวรรค์และอเมทิสต์ และตาสวรรค์กับและอเมทิสต์ รับใช่หรือไม่ ทักบ้านเขียว ทักบ้านเขียว อะ ทักบ้านเขียว และแคป และทักบ้านเขียว แคปและทักบ้านเขียว แคปและทักบ้านเขียวให้เราเลย แคปและทักบ้านเขียวให้เราเลย ผู้ใดรับอันใดแคปและทักบ้านเขียวได้เลย แคปและทักบ้านเขียวได้เลย แคปและทักบ้านเขียวได้เลยนะ อืม ดึงดูดแต่สิ่งที่ดี ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและสีม่วง หาก ช่วยขจัดพลังงานที่ไม่ดีจากเป็นสีดำ ขจัดและสิ่งที่ไม่ดีเป็นสีดำ และดึงดูดเส้นที่ดี สิ่งที่ดีและสีม่วง หากจะดี และใส่สองอันเลย <chuckles> และใส่สองอันเลย และอันนี้ก็ช่วยได้นะ และเหมือนนิล และตาสวรรค์เหมือนนิล เหมือนนิล เหมือนนิล เม็ดนึรอประเดี๋ยวรอประเดี๋ยวหากมีอีกเดี๋ยวเราจะนำมาแบ่งเป็นเม็ดให้ แต่ตอนนี้เราไม่มีเรามีแค่สามเส้น เรามีแค่สามเส้น เราร้อยได้แค่สามเส้น และอาตาสวรรค์ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้นะสามเก้าเก้าเก้าเช่นกัน และม่วงก็สามเก้าเก้าเก้า งามมาก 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 อู้ขออภัย ขออภัย อีกประเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เราจะไปแล้วนะ เราจะไปแล้ว จะต้องแลไปเตรียมตัว แล้วช่วงนี้เป็นเยี่ยงไรบ้างหนาวหรือไม่ ที่บ้านผู้ใดหนาวบ้าง ที่นี่หนาวมาก ที่นี่แลหนาวมาก หนาวมากๆเลย และตอนเช้ายิ่งหนาว และห้องเราหนาวมากๆ จะต้องแลปิดหน้าต่างตลอดเวลา และสงสารน้องหมาของแฟรงค์มาก เราเลยนำพวกเขาไปนอนด้วย และสงสาร และสงสาร ไม่รู้ว่าจะทำเยี่ยงไรช่วยเขาได้ โอ๊ย และเหตุใด หนาวและฝนตกด้วยนะวันนี้ เชื่อหรือไม่ว่าวันนี้ที่ ที่นี่ฝนตก และที่นี่ก็ฝนตก และที่นี่ฝนตก อะ หากสนใจทักบ้านเขียวได้เลย ทั้งแลก็แลกำไลอเมทิสต์และกำไลตาสวรรค์ และดึงดูดแต่สิ่งที่ดีจากสีม่วงและขจัดสิ่งที่ไม่ดีจากสีดำ เย็นมาก เย็นมาก เย็นมากๆเลย เย็นมากๆ เดี๋ยวเราให้ดูอีกที เดี๋ยวเราไปแล้วนะ เราไปละ เราไปละ หากกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยได้ใหม่ พรุ่งนี้อาจจะได้ลงคลิปเกี่ยวกับท่านพี่ น่าจะอีกแลหนึ่งคลิป ก่อนที่เราจะไม่อยู่ เยี่ยงไรอยากทุกคนแลดูแลตัวเองและสุขภาพด้วย ช่วงนี้อากาศแดดร้อนๆหนาวๆ หาก ผู้ใดเจอสิ่งที่ไม่ดีก็แลนึกถึงเราแล้วกันเรา อยากจะช่วยและทุกคนขจัดความทุกข์และภายในใจเหมือนที่เราอยากจะช่วยท่านพี่ หากนึกถึงสิ่ง อ่า ไม่ใช่ หากรู้สึกไม่ดีภายในจิตใจและขอให้คิดถึงเราแทนแล้วกัน เผื่อจะได้เบาใจและลงได้บ้าง งั้นวันนี้เราไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนฝันดี เราไปละ